ดวงประจำสัปดาห์นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะ สัปดาห์นี้ก็กินเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ไพ่สามใบนี้ครับ King of Pentacles The Moon แปดเหรียญนะครับมาเรื่องของการงานการเรียนก่อนนะครับสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย สัปดาห์นี้คุณจะมีอารมณ์แบบเหมือนนิ่งๆอ่ะไม่ค่อยอยากจะทำอะไรไม่ได้อยากจะขยับอะไรเยอะนะครับอารมณ์แบบอยากจะสั่งให้คนอื่นทำงานมากกว่าหรือจะเป็นอารมณ์แบบ อยากจะนั่งคิดหาเวลานั่งบริหารเรื่องของการลงทุนเรื่องของงาน จัดระบบจัดระเบียบงานอะไรเงี้ยมากกว่านะครับค่อนข้างจะมั่นใจในการทำงานที่ผ่านมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องของการนั่งคิดวางแผนแสวงหาความก้าวหน้าให้ตัวเองนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนเนาะบางคนนะงานตัวเองก็อยากจะแบบพักๆอยู่แล้วแต่ต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายบริหารจัดการเรื่องของระบบระเบียบทางการเงินในบริษัทในออฟฟิศอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับ ในเรื่องของการเงินได้ไพ่ The Moon นะครับดูหน้าไพ่ก่อน The Moon เป็นหน้าไพ่ก็สื่อถึง ความเศร้าอยู่แล้วนะครับหอคอยคู่ก็หมายถึงการแสวงหาความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ในเรื่องของการเงินนะครับคุณอาจจะ กังวลในเรื่องของสถานการณ์การเงินในอนาคตนะครับคือปัจจุบันคุณอาจจะมองว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก สัปดาห์นี้ก็เลยมีผลให้มีความเครียดมีความวิตกกังวลเรื่องของการเงินเรื่องของความมั่นคงในในชีวิตนะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยบางท่านบอกเลยนะ สัปดาห์นี้ การเงินอาจจะเข้าขั้นแย่เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับหาคนช่วยเหลือหรือว่าหาทางช่วยเหลือเนี่ย หาช่องทางต่างๆเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับบางท่านอาจจะมี อารมณ์เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เข้ามาด้วยเรียกว่าใช้เงินตามปากของคนอื่นนะครับ บางท่านอาจจะมานั่งคิดว่าเออเงินทองเนี่ยที่มันหาไม่ได้เนี่ยมันหายไปไหนหมด คืออย่างเงี้ยผมแนะนำวิธีแก้นะคือต้องหาวิธีการบริหารจัดการตัวเองให้ได้เลยในสัปดาห์นี้นะครับกลางกลางคืนอาจจะเรียนรู้เรื่องของการเงินการลงทุนเพิ่มอาจจะดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยหรือหาสมุดจดทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้นะครับเรื่องของมันจะได้เห็นปัญหาการเงินที่มันแท้จริงที่มันตรงจุดเนี่ยมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนโสดนะครับ สัปดาห์นี้คุณอาจจะหมกมุ่นในเรื่องของการเงินนะอย่างที่บอกว่าการงานการเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดุดสะดุดช้าพอสมควรนะ ไม่ได้สนใจเรื่องของความรักเท่าไหร่นักนะครับคุณอาจจะสนใจในเรื่องของการ make money สร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจตัวเองดีพอก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นนะมันถึงจะ เปิดรับความรักเข้ามาได้นะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเองสัปดาห์นี้ก็เลยไปยุ่งกับเรื่องของการ make money คิดเรื่องของการเงินคิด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  นะครับยังไม่ได้เปิดรับเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาเท่าไหร่นักส่วนคนมีคู่มันจะเป็นอารมณ์แบบไม่ได้สนใจเรื่องของความรักเช่นกันนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ เอ่อเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับอาจจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการเก็บเงินสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวพยายามหารายได้ให้เข้าครอบครัวมากขึ้นมากกว่าซีเรียสกับการเงินมากกว่าความรักนะครับเรื่องของความรักจึงไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นักในสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันเสาร์นะก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านโชคดีเอ๊ะเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีเผลอพูดว่าเป็นวันพฤหัสไปบ้างหรือเปล่าถ้ามีขอโทษนะอันนี้คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านโชคดีครับอะไรฟังแล้วรู้สึกดีเก็บและจำนะครับและทำให้ตัวเองมีความสุขเข้าไว้อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกแย่ก็ขอให้ทิ้งมันไปนะครับย้ำว่านี่เป็นการดูภาพรวมรายสัปดาห์ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์หลายๆคนนะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเกิดเรื่องแย่ๆตามที่ผมทำนายมาแต่ถ้าอยากรู้ดวงเป็นรายบุคคลดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็ทักเข้ามาครับที่เพจหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์สัปดาห์นี้สวัสดีครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้ว หมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้
ครับ
หมอมิ้นอัพคลิปอะไร อัพดวงประจำสัปดาห์ จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ